ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะฮะ กำลังออกจากที่พักเพื่อจะไปขึ้นรถไฟคือเราจะเดินไปถึง สถานีรถบัสนะฮะ หรือที่นี่เรียกว่ารถเมล์นะฮะ bus station นะครับ เพื่อจะขึ้นรถเมล์ในรอบหกโมงเช้าครับ เนี่ยฮะมาถึงแล้วครับ สถานีรถบัสนะครับ ก็กดแมปมาได้เลยนะครับ ใครที่จะเดินมาแบบผมหรือจะนั่งรถมาก็แล้วแต่ครับ สภาพมันจะเหมือนตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าข้างในมีรถบัสจอดเยอะครับ เดินเข้ามาเลยนะครับ อย่าไปยืนรอข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะหารถไม่เจอ คือรถมาแล้วครับ ก็เสียค่าตั๋วครับคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบครับ มันจะมีสองสายนะ สายที่อ้อมเพื่อจะไปตลาดก่อน กับสายที่ตรงไปสถานีรถไฟเลยอย่างคันนี้นะครับ หมื่นห้าพัน ครับผม เราก็นั่งไปเลยครับ เวลา สามสิบ นาที แล้วก็มาถึงจนได้ครับ สถานีรถไฟลาว-จีน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ หกโมงครึ่งฮะ เรามาถึงเรียบร้อยครับ สถานีรถไฟครับ ก็เดี๋ยวรอเข้าไปนะฮะ คิวยาวมากๆ เดี๋ยวเราไปรับตั๋วกับเอเจนซี่ก่อนนะครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ เป็นดาวคอฟฟี่นะฮะ จะอยู่หน้าสถานีนะครับ เรามาโซยกันแต่เช้านะครับ นี่ครับผม จากอเมริกาโน่ครับ หนึ่งปึก ตอนนี้คนกำลังทยอยต่อแถวเข้าไปข้างในนะครับ ต้องมีการตรวจกระเป๋าและสัมภาระนะครับ นี่ก็คือน้องหมาที่เวียงจันทน์นะครับ เป็นมิตรมากครับ แหบรองเท้าแล้วครับ กระดิกหางอย่างนี้ครับ เป็นมิตร มิจฉาชีพ หลังจากตรวจตัวนะครับ เราก็มาตรวจกระเป๋าต่อนะครับ นี่คือสิ่งของต้องห้าม บรรยากาศข้างในนะครับ สวยงามมาก ตรวจกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปขึ้นรถไฟครับ รถไฟมาพอดีเลยครับ เก็บให้ดีนะครับ ตั๋วครับ ห้ามหายครับ เราได้ตู้เบอร์หนึ่งนะฮะ เรากำลังจะเดินไปแล้ว นี่คือรถไฟลาว-จีนนะฮะ รถไฟออกตรงเวลานะครับ นะครับ เก็บตั๋วให้ดีนะครับ ตั๋วตลอด ตู้เบอร์หนึ่งนะฮะ เบอร์สาม นู่นเลย หัวขบวนเลยนะฮะ โอ้ อากาศเย็นมากอะตอนนี้มีหมอกด้วย หนาวสัสๆ เบาะรถนะครับ ที่นั่ง แปด ดี นะฮะ F จะติดหน้าต่างนะครับ อันนี้เป็น ที่ห้อยของได้นะครับ คนก็ยังไม่เต็มนะ แต่ ใกล้เวลารถไฟออกแล้วนะฮะ เจ็ดโมงครึ่งนะ ข้างบนใส่กระเป๋าได้นะครับ อ่า มีที่ชาร์จนะฮะ มีรูชาร์จ มีปลั๊กข้างล่าง นี่ เหมือน feel เครื่องบินเลย นะครับ พอถึงเวลาครับผมรถไฟก็ปิดประตูตรงเวลาเป๊ะเลยนะฮะ ใครที่เพิ่งเคยมาขึ้นครั้งแรกแบบผมก็คงจะตื่นเต้นไม่น้อยนะครับ เราจะเดินทางจากเวียงจันทน์ไปที่วังเวียงนะครับ ใช้เวลาเพียงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ บนรถไฟนี้ก็จะเป็นที่นั่งชั้นสองนะครับ ก็จองมากับเอเจนซี่ที่ไว้ใจได้นะครับ ใครที่จะเลือก บริการฝากจองฝากต่อคิวก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ ใครอยากได้ชื่อก็หลังไมค์มาได้นะครับ เพราะว่าพี่เขาไว้ใจได้แล้วก็อยู่ในเรทที่โอเค แล้วก็พยายามเก็บรักษาตั๋วไว้ให้ดีนะครับ ต้องใช้ในตอนออกด้วย ตอนที่ตรวจกระเป๋าก็ถ้าได้ตั๋วแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเข้าไปก่อนเลย พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่เป็นพวกสเปรย์นะฮะ เขาจะไม่ให้เอาขึ้นรถไฟเด็ดขาด ส่วนน้ำเนี่ยเขาจะให้กินโชว์ด้วยนะครับ ว่าเป็นน้ำเปล่าจริงๆ เดี๋ยวเราเดินทางไปวังเวียงกันครับ